พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร เป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่สืบทอดมายาวนาน นั่นคือองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดิฉันมีโอกาสเข้าไปสักการะ และได้สังเกตว่ารอบๆศาลเต็มไปด้วยรูปปั้นไก่ จึงทำให้ฉุกคิดว่าไก่กับพระนเรศวรมหาราชมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
ตำนานของไก่นี้เป็นไก่ของสมเด็จพระนเรศวรท่านที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ สายพันธุ์นี้ ก็ตีกับพม่าก็ชนะนะคะเป็นไก่ที่เก่ง เป็นสายพันธุ์ที่แข้งเหลืองหางขาวนี่เป็นเอกลักษณ์เลยประจำของเมืองพิษณุโลกเลยค่ะ
จากคำบอกเล่าของคนพิษณุโลกที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับไก่พันธุ์เหลืองหางขาวในเบื้องต้น ทำให้ดิฉันสนใจและอยากจะศึกษาในประเด็นนั้นมากยิ่งขึ้น
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในแหล่งข้อมูลที่สำคัญของเราอีกหนึ่งแหล่งแล้วนะคะ นั่นก็คือศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็อยู่แค่ข้างหน้าของเราตรงนี้นี่เอง
ภายในศูนย์ศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างนี้ เราได้ทำการนัดสัมภาษณ์ตัวแทนที่จะให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์กับเรา ในเรื่องไก่พันธุ์เหลืองหางขาวนั่นเองค่ะ
จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีนะคะ ได้ระบุไว้ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้ถูกจับนำตัวไปเป็นเชลยนะคะ ที่เมืองหงสาวดีนะคะ ท่านก็ได้ผ่านหมู่บ้านหัวเทหรือหัวแทนะคะ หรือเรียกว่าบ้านกลางนะคะ อยู่ในณปัจจุบันนี้ และท่านก็ได้เห็นไก่ตัวหนึ่งนะคะ ก็ได้นำอุ้มกลับไปที่เมืองหงสาวดีนะคะ ท่านก็ได้นำไก่ตัวนี้เนี่ยไปตีกับไก่ของมังสามเกียรตินะคะ และได้รับชัยชนะค่ะ มังสามเกียรตินะคะ ก็ได้เย้ยหยันว่าไก่เฉลยตัวนี้เก่งนะคะ สมเป็นไก่นักเลงหนักหนา คงเป็นยอดสุดอยุธยา จึงแก้วกล้าสุดใจของฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็ได้กล่าวกลับไปนะคะว่าอย่าว่าแต่ตีอย่างกีฬาแบบวันนี้เลยนะคะ จะตีเอาบ้านเอาเมืองก็ยังได้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ค่ะ
จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของไก่พันธุ์เหลืองหางขาวในตำนานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เราก็จะเดินทางไปยังแหล่งข้อมูลสุดท้าย ก็คือชมรมอนุรักษ์พันธุ์ไก่ เส้นทางบ้านกลางพรหมพิราม เพื่อหาคำตอบว่าไก่พันธุ์เหลืองหางขาวมีคุณค่ากับชาวพิษณุโลกอย่างไร
ลักษณะของไก่ชนพระนเรศวรพิษณุโลกนะครับหลักๆเลยคือจะเน้นไปทางด้านสีสันจะเป็นสีเหลืองทองนะครับจะมีรูปร่างทรวดทรงที่สง่างาม ตำแหน่งสำคัญคือเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ครับมูลค่าของไก่ในตลาดตอนนี้ถือว่ากระแสมาดีครับเพราะว่าเราใช้สื่อกลางในการขายนะครับเช่นยกทางด้านอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นเว็บไซต์ต่างๆแต่ตอนนี้จะเป็นทางกลุ่มเฉพาะคนที่อนุรักษ์และก็ทำการซื้อขายกันมูลค่าขายเป็นคู่ก็คือตัวผู้ตัวเมียแบ่งขายก็คืออยู่ที่คู่ละ 3,000 ถึง 4,000 ส่วนระดับพ่อพันธุ์ก็จะถ้าตัวไหนติดถ้วยรางวัลหรือประสบความสำเร็จด้านการสนามประกวดมาก็จะมีมูลค่าถึงหลักหมื่นถึงแสนวิธีการส่งออกตอนนี้ก็จะเป็นพวกฝั่ง คูเวตมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซียต่างๆ ตอนนี้ก็คือจะส่งทางพัสดุ แต่ว่าจะส่งเป็นระบบแบบ packing ที่มัน safe ไข่แตกแล้วส่วนมากจะส่งทางภาคใต้ของเรานะครับ ขึ้นรถก็จะมีรถรับส่งไก่โดยตรงจะวิ่งตั้งแต่เชียงใหม่ถึงภาคใต้เราเลย ก็คือเราก็จะส่งไก่ขึ้นรถไป แล้วก็ส่วนจะส่งออกต่างประเทศเนี่ยจะมีคนไทยที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยรอรับอยู่ที่ชายแดนอยู่แล้วครับ บ้านเขาจะมีการประกวดเหมือนบ้านเราด้วยครับ ความรู้สึกก็ถือว่าประสบความสำเร็จณระดับหนึ่ง ตอนนี้ก็คือก้าวเข้าสู่ที่ปีที่ 10 ของการอนุรักษ์ ตอนนี้คือของเราเนี่ยติด1 ใน 5 ของประเทศก็คือไก่สวย อย่างล่าสุดเนี่ยคือได้ถ้วย พระราชทานของสมเด็จพระเทพเรามา ตอนนี้อยากฝากให้คนรุ่นหลังที่อยากจะอนุรักษ์และสืบทอดสายพันธุ์ต่อไปเนี่ยหันมาเลี้ยงไก่ชนพระนเรศวรกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเรามองถึงการอนุรักษ์เนี่ยก็คือการสืบทอดสายพันธุ์เขาจะยังคงอยู่ต่อไป อันดับ2ก็คือการทำเป็นรายได้เสริมนะครับ อาชีพนี้ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้และเป็นรายได้ที่ทำรายได้ให้กับครอบครัวระดับหนึ่ง ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพหลักเนี่ย ตอนนี้ มันก็จะทำรายได้ให้เราได้มากอยู่ครับ
สุดท้าย ไก่พันธุ์เหลืองหางขาวนี้ ในอนาคตอาจเป็นหนึ่งในรายได้ของชาวจังหวัดพิษณุโลก หากเราร่วมกันส่งเสริมและอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ให้ก้าวไกลสู่ประชาคมอาเซียน